กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ตอนที่มีการจุดพลุแล้วพลุติดไฟพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นเกิดเพลิงไหม้ขึ้นที่ร้านจำหน่ายสินค้า 20 บาทในตลาดนัดรถไฟตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ และระหว่างเกิดเพลิงไหม้มีเสียงระเบิดตามมาอย่างต่อเนื่องและไฟลุกลามอย่างรุนแรงจนยากจะฉีดน้ำสกัดได้ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ร้านค้าเสียหายทั้งหลังประเมินกันว่ามูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า5ล้านบาท พนักงานในร้านเล่าว่าคืนวันที่เกิดเหตุมีวัยรุ่น2คนเข้ามาซื้อพลุแล้วก็จุดที่ลานหน้าร้านก่อนที่พลุจะระเบิดกระจายไปรอบทิศแล้วก็มีบางส่วนกระเด็นไปติดริบบิ้นตกแต่งที่อยู่ภายในร้านจนเกิดไฟลุกลาม จากการตรวจสอบยังพบว่าในร้านมีการลักลอบจำหน่ายพลุด้วยเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาจำหน่ายพลุและดอกไม้เพลิงโดยไม่ได้รับอนุญาตและกำลังเร่งติดตามตัววัยรุ่นทั้งสองคนที่คาดว่าจะเป็นคนจุดพลุมาสอบปากคำ หลังเกิดเหตุค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครกำชับทั้งฝ่ายปกครองและตำรวจตรวจสอบและเฝ้าระวังการลักลอบจำหน่ายพลุโดยพบการลักลอบ1คนจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรสาครดำเนินคดี
จริงๆแล้ว ร้านค้าดอกไม้เพลิงเนี่ยพวกพลุและดอกไม้เพลิงดอกไม้ไฟอะไรต่างๆจะต้องมาขออนุญาตจากทางอำเภอนะครับ และเวลาการจำหน่ายเราจะมีการตรวจสต็อกต่างๆ ว่านำเข้ามาเท่าไรอะไรอย่างไรนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็บางทีเราก็แอบที่จะเอามาเฉลิมฉลองกันอย่างนี้ครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมติมีการ สมมติทางห้างร้านร้านค้าเล็กๆเนี่ยบางทีเก็บไว้เพื่อที่จะงานเฉลิมฉลองลักษณะอย่างนี้นะมาแอบจำหน่ายเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาแอบทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาตรการความปลอดภัยมันลดน้อยลง
ด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับบอกว่าก่อนหน้านี้มีคำสั่งให้ทุกพื้นที่ที่มีร้านจำหน่ายพลุหรือประทัดตรวจสอบร้านค้าอย่างเข้มงวดนะครับรวมไปถึงการตักเตือนและเฝ้าระวังพื้นที่ที่มีการจัดกิจกรรมหรือว่าการละเล่นครับเช่นการปล่อยโคมลอยในพื้นที่ภาคเหนือให้มีมาตรการในการป้องกันดูแลอย่างเข้มงวดครับ
ก่อนหน้าที่เราจะเริ่มนะครับได้มีการกำหนดแผนปฏิบัติ โดยเฉพาะในเรื่องการตรวจสอบ แล้วก็เฝ้าระวัง และมีการจับกลุ่มผู้จำหน่าย ประทัดนะครับแล้วก็พลุไฟเนี่ยที่ไม่ได้รับอนุญาตเลยไปหลายรายเหมือนกันครับแล้วก็ในเรื่องของการจุดโคมลอย ซึ่งเรามีการประสานงานกับ ท้องถิ่นในการจัดพื้นที่แล้วก็ดูทิศทางลมนะฮะส่วนการจำหน่ายโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยเราเข้มงวดกวดขันมากครับซึ่งอยู่ในแผนอยู่แล้ว
อีกประเด็นหนึ่งที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับเป็นพิเศษคือการยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อฉลองปีใหม่เน้นย้ำว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะหากตรวจสอบแล้วพบว่ามีหลักฐานเช่นจากภาพถ่ายภาพวิดีโอหรือภาพวงจรปิดให้ตำรวจดำเนินคดีได้เลยเพราะว่าที่ผ่านมามีผู้ได้รับผลกระทบทั้งความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินจากกรณีการยิงปืนขึ้นฟ้าทุกปีค่ะ